โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมนะอ่า ซึ่งซีรีส์นี้เราก็มาอยู่ในซีรีส์ Minecraft เอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันใน map ทะเลทรายนั่นเองนะผมนะอ่าคลิปนี้ก็จะเป็น part ที่สองแล้วนะ part นี้ก็สิบวันเหมือนเดิมนะ อ่าเพื่อนๆก็จะสังเกตด้านซ้ายเนาะวันที่เล่นนะตอนนี้ก็ วันที่สิบเหมือนเดิมเพราะว่า ผมจะไม่เล่นนอกรอบเลยนะเออเพราะว่าเดี๋ยวจะเล่นแบบเป็น part ต่อกันเลยแบบเป็นวันต่อเออแบบเป็น สิบวันยี่สิบวันอะไรเงี้ยต่อกันเลยนะเพราะว่าผมจะไม่เล่นอ่านอกรอบนะผมนะประมาณนั้นนะครับผม โอเคเดี๋ยวขอเก็บ กิ่งไม้แป๊บนึงนะกิ่งไม้ไม่พอ โอเคเพื่อนๆเราได้แท่งไม้มายี่สิบห้าแท่งนะก็เยอะอยู่ เดี๋ยวเราจะคราฟดาบกับ เอ่อโล่นะ อ่ะดาบ โอเคเอาดาบมาหนึ่งอันเพราะว่าดาบผมใกล้พังแล้ว ดาบแล้วก็ pickaxe หนึ่งอันนะ โอเคเดี๋ยวเอาไม้มาสองบล็อกนะ เดี๋ยวเรามาทำเป็นโล่นะผมนะ โล่ปุ๊บ โอเคนะได้โล่เรียบร้อย ของก็ สเปซสปะมากครับผมตอนนี้เพราะว่ายังไม่ได้จัดเก็บอะไรเลยนะผมก็แบบว่าเอ่อเก็บไปมั่วๆก่อนนะผม อ่ะประมาณนั้นโอเค แร่เหล็กครบ เก้า เอา pickaxe ไปสักสองอันแล้วแล้วกันนะผม อ่า pickaxe ไปสองอันนะ โอเคเดี๋ยว craft torch ไปนะผมเอาไปให้หมดเลยนะ torch โอเคเดี๋ยวผมจะทำการอุดแถวนี้นะคือแบบผมจะขุดยาวไปเลยเพราะว่าแบบ มันไม่น่าจะมีอะไรนะแบบถ้าผมแบบจะไปสำรวจหานะคือแบบมันจะทำให้ผมหลงซะเปล่านะเดี๋ยวผมจะขุดยาวแบบนี้ไปเลยนะ ขุดจนกว่าจะ ทะลุไปเจออะไรสักอย่างนะค่อยว่ากันนะผม เดี๋ยวผมอันดับแรกๆก็ เดี๋ยวอันดับแรกก็ขอขุดบล็อกมาปิดทางก่อน เพราะว่าก็อย่างว่าคือแบบผมจะไม่สำรวจเลยนะเพราะว่าผมลงไปสำรวจแล้วมันแบบมันค่อนข้างซับซ้อนนะมันจะทำให้ผมหลงทางได้นะผม เลยแบบอ่ะปิดไว้ดีกว่านะ โอเคเพื่อนๆขุดมาตั้งไกลนะ ไม่ได้อะไรเลยนะผมได้แค่เหล็กสองก้อนกับหินอีกประมาณหนึ่งแถว แต่ว่ามีฟาร์มเอ่อตรง หินภูเขาไฟเล็กน้อยนะ ก็ไปทำบ้านได้อยู่ แล้วก็ผมจะเช็คให้แล้วผมเสกไหม ก็ผมไม่ได้เสกนะนี่ปึ๊บเห็นไหมก็ ปรับเปลี่ยนเอาชีวิตรอดแบบ ปกตินะ อ่ะหินนี่จะไว้ใส่หินโดยเฉพาะเลยนะผม อ่าเดี๋ยวหินภูเขาไฟมาขัดก่อน ขัดขัดแล้วก็มาทำเป็น ลายอิฐนะผม นี่เป็นภูเขาไฟนะ นี่เราก็มาทำเป็นลายอิฐภูเขาไฟนั่นหลังจากเราขัดเสร็จนะ โอเค อันนี้เราก็มาตองต่อดู อ่ะ มันก็สวยอยู่นะ ก็ไม่ได้แย่นะผม อ่ะ มันจะเป็นประมาณนี้แหละบ้านของเขาคือ อ่า ตรงนี้จะเป็นห้องปกตินะ ตรงนี้ก็จะ เป็นทางขึ้นมาแบบนี้นะผม อ่ะ ขึ้นมา มันจะมีห้องรูส มันจะเป็นห้องรูสเตทประมาณสี่ สี่ห้องนะ อ่า แล้วก็หนึ่งชมวิว เราจะมีด้านหลังที่สามารถไปชมวิวได้ อ่ะ ประมาณนี้นะ โอเค โอเค หมดนะผม pickaxe สองอันครับมา ได้ของเท่านี้แหละนะผม ส่วนมากได้แร่ทองเยอะอยู่ ยี่สิบสองอันนะ ก็ยังไม่เจอ mineshaft อยู่ดีนะผม อยู่เมืองร้างนะ ก็เดี๋ยวเราไป เอ่อ เราจะขึ้นไปด้านบนนะ เดี๋ยวไปหาวิธีอื่น เอ้ย เหล็ก ไม่ได้ดูนะ ผมขุดมาผมเจอเพชรอยู่ น่าจะหนึ่งเม็ดแหละนะผม ยังไม่ได้ขุดเอานะ อ่า ตอนนี้แร่ทองก็ยังไม่ได้ขุดเอานะ เพราะว่าแบบมันน่าจะเยอะผมก็เลยว่าจะ enchant pickaxe ก่อน แต่ว่าไม่รู้ว่า อี พี ไหนจะได้ enchant นะ <laughs> เพราะว่าแบบ อืม มันก็นะ คือมันค่อนข้างที่จะ อ่า นี่เราเพชรนะ คือมันค่อนข้างที่จะหาไม้ยากนะกับ กระดาษนะ กระดาษนี่หาง่ายอยู่แต่ว่าไม้แหละนะผมนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำสมุดหน่อยว่ามันต้องใช้หนัง เท่าไหร่ คือมันต้องใช้หนังกระต่าย ถ้าจำไม่ผิดหนังกระต่ายมันต้อง เอ่อ สี่ชิ้นปะ ทำหนัง นี่หนังกระต่ายสี่ชิ้น แล้วผมมีในตัวอยู่หนึ่งชิ้นนะ แล้วก็หนัง สัตว์อีกหนึ่งชิ้น แล้วก็ถ้าสมมติว่าจะมาทำสมุด สมุดต้องใช้หนังสัตว์หนึ่งตัว แล้วเราเอามาทำ อ่า โต๊ะบรรลักษ์ล่ะ โต๊ะบรรลักษ์ยังทำไม่ได้นะ ต้องใช้สมุดสามเล่ม โอเค สมุดสามเล่ม ไม่เจออีกหนึ่งหมู่บ้านนะเพื่อนๆ กะว่าจะมาหาหนังกระต่ายนะ มาเจออีกหมู่บ้านหนึ่ง อ่ะ ฟาร์มหีบ แร่มันเล่า ต้นกระบองเพชร อ่ะ เอาหีบไปนะผม โอ้ ได้สมุดหนึ่งเล่มนะ เอ้ย ไม่ได้แย่นะ โอ้ ได้สมุดจากในหีบนะ มาขุดไปเลย อันนี้เขาก็เรียกทะเลทรายเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นทะเลทรายแบบ เอ่อ ทะเลทรายอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้ชื่อไบโอมสักเท่าไหร่นะครับผม เฮ้ย พีระมิด อ่ะ เดี๋ยวปักทอดหนึ่งอัน โอเค อ่ะ หีบแรก โอ้โห เนื้อเน่า โอเค อย่างนั้นก็เนื้อเน่า อันนี้ก็เป็นมันเล่า หนังสัตว์ได้อยู่ กรอบม้าเพชรไม่จำเป็นนะผม อันนี้ก็โอ้โห ในพีระมิดนี่ของไม่ค่อยดีเลยนะ แต่ว่าหนังสัตว์นี่ได้อยู่ นี่สุดท้ายนะ โอเค เหล็กสี่ก้อน กระดูก กระดูกเอานะ กับหนังสัตว์เอา เอาไว้ไปทำเนอะ เอาไม่ใช่ดิ เอาไว้ไปแลก เอาไปเล่านะ จากอาชีพนักปรุงยานะ โอเค ประมาณนี้นะในพีระมิดก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะผม ต้นไม้ตรงนี้ เออ ตรงนี้ไม่ขุดนะ เพื่อนๆ เอ่อ ต้น ต้นไม้ตรงนี้ไม่เอานะ เพราะว่าแบบมันอยู่ ถือว่ามันใกล้เขานะ อ่ะ ถือว่าเราไม่เอานะ ต้นไม้ตรงนี้นะผม เราจะเอาแค่ตรงนี้นะผม อ่ะ เพื่อจะไม่เป็นการโกงเกินไปนะครับผม แต่ถ้าเกิดในกลางทะเลทรายจริงค่อย ค่อยเอาได้นะ แต่ว่าแบบนี้ไม่เอานะผม โอเค นอนนะครับผม โอ้ วันที่สิบสี่แล้วนะผม ไป ไปต่อ เดี๋ยวกลับบ้านกันนะครับผม โอเค เพื่อนๆ น่าจะถึงบ้านแล้วแหละนะผม โอ้โห วิ่งค่อนข้างไกลนะ อ่ะ อย่างน้อยเราก็เริ่มทำอาชีพของชาวบ้านวิลเลจเจอร์ได้นะผม เป็น อาชีพบรรณารักษ์นะครับผม แต่ว่าไม้จะพอไหมนะสิ <laughs> ไม้น่าจะไม่พอนะครับผมนะ โอ้โห ไม้บล็อกก็ไม่เยอะเลยนะครับผม บอกแล้วว่าใช้ชีวิตในทะเลทรายไม่ง่ายนะผมนะ เพราะว่าเรื่องไม้นี่แหละนะผม เพราะว่าเกม Minecraft นี่หลักๆมันต้องใช้ไม้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาคราฟหนังสัตว์กันนะครับ หนังสัตว์ โอเคได้หนึ่ง อ่า ตรงนี้อีกหนึ่งชิ้น อ่า นี่ไง ปึ๊บ โอเค แล้วก็เอาต้นอ้อยมาครับ เป็นกระดาษนะครับ กระดาษ ดาดโอเค หนึ่งสองสามสี่ สมุดต้องใช้ไม้บล็อกหก ไม้บล็อกหกละ น่าจะพออยู่มั้ง เอาไม้สแลบมาด้วย หนึ่งสองโอเค อ่ะทีนี้ก็เรียบร้อยอาชีพบรรลักษ์นะ มาที่ปั๊มมรกตได้แล้ว โอเคเดี๋ยวเราสร้างบ้านให้วิลเลเจอร์อยู่ก่อน เอ่อเอาหินสร้างบ้านวิลเลเจอร์อยู่นะ หนึ่งสองสามสี่ สี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ ปึ๊บประมาณนี้มันก็เรียบร้อยนะ ติดไฟหนึ่งอัน ติดไฟได้อยู่ ได้เรือหนึ่งอันประตูได้ไหม ได้ประตู ประตูไปขุดเอา อ่าของชาวบ้านดีกว่า ว่าเดี๋ยวไม้จะไม่พอ ทีนี้ครับเชือกมา เชือกเชือก โอเคเรียบร้อย ปึ๊บ อ่ะนอนนะครับผม ปึ๊บวันที่สิบห้าแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราไป เอ่อขนย้ายชาวบ้านมาเลย อีกคนนึงอ่ามาตรงนี้เลย ปึ๊บอ่าเรียบร้อยครบนะผมอ่าสองคนพอนะ อ่าเรียบร้อยเป็นอาชีพเรียบร้อยนะผมตั้งโต๊ะบรรลักษ์ให้ เดี๋ยวขอ เอ่อ ทำประตูนิดนึง ที่จริงผมจะปล่อยก็ได้นะแต่ว่าเอ่อเรายังไม่ปล่อยนะเราให้ชาวบ้านเขา เอ่อคุ้นชินกับบ้านใหม่ก่อนนะครับผม อย่างน้อยก็ชาวบ้านเขานอนตรงนี้สักสองสามวันอะสิ่งที่ผมสร้างไว้นะ ถ้าเขานอนได้สองสามวันเขาจะไม่กลับหมู่บ้านนะเขาก็อยู่ที่นี่เลยประมาณนั้น โอเคต่อไปประตูเดี๋ยวไปประตูจากหมู่บ้านนู้นนะ ถ้าเราสร้างหมู่บ้านที่อ่าหมู่บ้านของเราได้นะมันก็จะมีพ่อค้ามานะผม เราก็ สามารถมรกตมาแลกได้นี่ไงพ่อค้ามาแล้วแบบเดียว มีต้นไม้ให้แลกไหมคือผมมีพอมีมรกตอยู่ ที่บ้านนะ นี่ไงต้นไม้ ได้ โอ้โห ห้าเม็ดได้เหรอ ห้าเม็ดเลยเหรอ แพงมากนะผม โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว แต่ว่านะ แต่ว่าอันนี้ได้อยู่นะ มัน มันฝรั่งกับน้ำ น้ำได้อยู่นะ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ น่าจะพออยู่ ปึ๊บ อ่า โอเค ต้นไม้มา ต้นอะไรเนี่ย ต้นไม้อะคาเชีย ได้อยู่ อ่า ได้มาแล้วต้นไม้อะคาเชีย แต่ไม่เป็นไร ผมมี เอ่อ ปุ๋ยอยู่ หรือว่าวิธีเราหาไม้มาด้วย ฮ่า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  ทำไมมันช่างหอมหวานจริงๆ ตรงนั้นน่ะ ดูดิไม้ ไม้ทั้งลำเลย <laughs> อย่าคิดลึกนะ อย่าคิดลึกนะ เออ อ่า ดูดิไม้ตรงนู้น โอ้โห เออ รูปปากเลย จังหวะนี้ แต่ว่าเราก็ต้องคราฟอาวุธดีๆไปนะ เออ ถ้าแค่เกาะ เอ่อ ทองแดงนี่ไม่น่าจะไหวนะครับผม ธนูเราก็ไม่มีด้วย มีดินไหม มีดินสิบอันนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวคราฟปุ๋ยมานะครับ ปุ๋ย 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 เดี๋ยวเราจะไปเร่งพันต้นไม้อะคาเชียนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ปุ๋ยเร่งผลิตเลย อ่ะ ปุ๊บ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  อ่ะ เรียบร้อย นี่ไง ต้นไม้อะคาเชีย ทีนี้เราก็ขุด ขุด เอาไม้ให้หมดนะ เอาไม้ให้หมด เดี๋ยวเราจะได้ อ่า ต้น ต้นอ่อนมาปลูกต่อด้วย นี่ ต้นไม้ให้หมด ขุดไปหมดนะ เอาพวกมาไหม เอาพวกมาอยู่ เดี๋ยวขุดเอาดินตรงนี้นะ ไปทำ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะมืดละ เดี๋ยวเราไปทำการเอา เอ่อ เรือออกก่อน อ่ะ เราได้ก็ปิดตรงนี้นะผม อ่ะ เดี๋ยวเรือออก เดี๋ยวจะตีผิด โอเค อ่ะ เข้าไปนอนได้ โอเค นอนนะครับ ห่างกันประมาณนี้แหละนะผมนะ ใช้ปุ๋ยไป โอเค อ่ะ อย่างน้อยก็มีสองต้นนะ ต้นอะคาเชีย อ่ะ แล้วเรามาดูเพชรนะว่ามันจะมีกี่เม็ดนะครับผมนะ สอง ได้เยอะอยู่ สาม เฮ้ย เยอะอยู่นะ สี่ ห้า หก เฮ้ย หกเม็ดเยอะอยู่ เพื่อนๆ ขุดไปหมดเลยนะ เพราะว่ากว่าจะไป enchant pickaxe อะไรมาเนี่ยมันน่าจะนานนะครับผม อ่ะ โอเค มาดูเหล็กตัวนี้นะ มีกี่ก้อน เยอะอยู่นะ อ่ะได้มาเท่าไหร่เหล็ก สิบอันนะผมก็ไม่ได้แย่นะถือว่าคุ้มเลย อาจจะเอาหินขาวนี่ไปด้วย อันนี้ตรงจุดที่เราขุดมานะเออ ขุดมาหาแร่เหล็กแร่ถ่านนะแต่มันไม่มี เอาตรงนี้ไปด้วย อ่าตรงนี้เหล็กอีกนะครับผมนะโอเค โอเคเดี๋ยวผมขอขุดเอาหินแดงว่าตรงนี้มีเหล็ก อุ้ยโดนอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  ชิบหายเอ้ย ซอมบี้น้ำมาจากไหน เออเดี๋ยวขอนอนก่อน ชิบหายซอมบี้น้ำมาจากไหนอ่ะ โอ้โหมีอะไรลงไปบ้างอะเนี่ย โอ้โห เนี่ยผมแบบตกลงไปตรงเนี้ย ก็โดนซอมบี้เด็กซอมบี้หนามได้ไงเนี่ย แล้วประเด็นคือมันไม่ไม่ให้ผมขึ้นด้วยเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห ไหนล่ะไม่มีละ หรือเปล่า ของไปไหนหมดเนี่ย น่าจะอยู่ที่ซอมบี้แน่นอนเลยโอ้โห ไปไหนแล้วซอมบี้ มีของส่วนใหญ่ เอ้าทีนี้มันไม่เจอ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยตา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 ย โอ้ย หืม จะบ้า แล้วมันมีซอมบี้มาได้ยังไงประเด็นนะโอ้โห เก็บเพชรก่อน โอ้ยชิบหาย โอ้ยโอ้ย ค่อนข้างหัวร้อนมากโอ้ ปึ๊บโอเค ก็ยังไม่หมดนะน่าจะขาดอะไรไปบางอย่างเนี่ยคิดว่านะเออแต่ว่า กลับแล้ว พอละ โอ้โหจะบ้านะผม ด้านล่างมีฐานนะแต่ว่าขุดไม่ได้นะผมมันถ้าขุดในน้ำมันขุดยาก อ่ะโอเคโอ้ มันคือตอนผมตกลงไปมันมีซอมบี้หนามได้ไงประเด็นนะ โอ้โหเหมือนโดนวางยาเลย อ่ะเดี๋ยวก็ขึ้นมาแล้วนะผม โอเคเดี๋ยวมาทำบ้านนะเดี๋ยวมาทำบ้านให้เสร็จเลย โอเคอันดับแรกเราก็เอาหินแดงมาขัดก่อน อ่ะหินแดงมาขัด โอเค ปึ๊บ อ่ะเผา แร่เหล็กไปก่อน มาเดี๋ยวมาทำบ้านกันเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวทำบ้านให้เสร็จเลยเพราะว่ามันค้างคานะผม อ่าหินโอเคหินขัดเรียบร้อย อืมปึ๊บ เดี๋ยวผมขอทำบ้านแป๊บนึงนะ โอเคมืดแล้วนะผมนะโอ้โหเพิ่งทำไปได้แบบนิดเดียวเองนะ อ่ะนอนก่อน อ่าโอเควันที่สิบแปดนะเดี๋ยวทำบ้านต่อ โอเคเพื่อนๆโอ้ บ้านมันประมาณนี้นะมันก็ไม่สวยสักเท่าไหร่นะแต่พอได้อยู่แต่ว่า อ่ะนี่ก็ชั้นแรกมันยังไม่มีอะไรมากนะโอเคนอนก่อน โอเคมาสร้างหนึ่งวันเต็มๆนะใน Minecraft ก็ได้เท่านี้ ด้านในก็ประมาณนี้ไม่มีอะไร ลงมาได้แค่นี้นะผมมันไม่มีอะไรมากนะผมนะโอ้โห อ่ะโอเคเพื่อนๆประมาณนี้อ่ะ ได้เสร็จมาประมาณแค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะ อันนี้ก็มันจะเป็นทางลงนะ โอเคมันจะเป็นแบบนี้นะทางลงบ้านมันจะเป็นแบบนี้อ่ะสองชั้นแบบนี้นะลงมาแล้วมันจะมีทางเชื่อมตรงนี้นะอ่ะอันนี้ตรงตรงนี้จะเป็นทางเชื่อมนะผม ทางเชื่อมก็วาง เอ่อเขาเรียกว่าหีบอะไรเงี้ยนะตรงนี้อันนี้จะเป็นห้องพักนะห้องพัก สองห้องตรงนี้ก็จะเชื่อมมาเป็นห้องเตาอะไรเงี้ยนะครับผมนะอ่าโอเค อ่ะ ประมาณนี้ ส่วนด้านบนนี่ก็จะเป็นห้องเหมือนกันนะ ก็จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะ ห้องอีกห้องหนึ่ง แบบแปลนของผมก็คือขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ ขึ้นมาปุ๊บตรงนี้ก็จะเข้าประตู อ่ะ อ่ะ ประตู ปุ๊บ ประตูเดินมาปุ๊บก็จะลงบันไดได้นะผม อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้นะนะผม ประมาณนั้น แล้วก็ด้านหลังนี่ผมก็จะต่อไปเป็นระเบียง ด้านนอกเดิน เดินได้นะ สามารถเดิน เดินเป็นระเบียงอ่ะ ประมาณนั้นนะผม อ่ะ นี่ก็คือแบบแปลนบ้านที่ผมคิดไว้ในหัวนะตอนนี้ ซึ่งดูจากทรัพยากรของบ้านหลังนี้แล้วคาดว่าน่าจะใช้เยอะมาก <laughs> นี่ขนาดแบบ เออ ผมก็ขุดดินมาหินมาเยอะแล้วนะ ก็ยังไม่น่าจะพอนะ เพราะ part นี้ก็แน่นอนว่าไม่เสร็จแน่ๆครับผม part นี้ อ่ะ โอเค part นี้ก็คิดว่าไม่น่าจะเสร็จนะ โอเค ก็ถือว่าเราสร้างไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยว part หน้าเราก็ค่อยมาต่อกันนะสำหรับตรงนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะทำเป็นหลังคาไม้นะตรงนั้นนะ เดี๋ยวก็เอาเหล็กมาครับ เป็นขวานก่อน ขวาน โอเค เรียบร้อยนะ ปุ๋ย ปุ๋ย ที่จริงหลังคาบ้านผมก็จะเอาเป็นไม้อาคาเชียนี่แหละนะผมคิดว่านะ เพราะว่ามันสวยนะ ไม้อาคาเชีย ที่จริงได้ไม้ซากุระ แต่ว่ามันไม่มีต้นซากุระนะ ต้องรอพ่อค้ามาถึงจะแลกได้นะ อาจไม่แน่นะ ก็อาจจะได้หลังคาไม้ซากุระก็ได้ นี่หลังคาไม้สีชมพูเนี่ยมันสวยนะ ปั๊บ อ่า เรียบร้อย สวยแล้ว อ่า ได้แล้ว โอเค ขอนอนในหมู่บ้านเลยนะ นอนไม่ได้ มีซอมบี้ ปึ๊บ นอน โอเค โอเค เป็นไงกันบ้างครับผม สำหรับ อ่า part นี้นะก็บอกว่า เออ <laughs> แทบไม่คืบหน้าเลยนะครับผมนะ โอเค อ่า ไหนๆก็ อ่ะ โอเค ไหนๆก็วันที่ยี่สิบแล้ว เดี๋ยวเรามาทำประตู ประตูจากเหล็กกันนะ อ่ะ ประตูจากเหล็กปึ๊บ โอเค ทำให้แบบมันสวยๆหน่อยนะ ตรงนั้นนะผม อ่ะโอเคครับประตูเหล็กมา เดี๋ยว อันนี้ผมจะขังชาวบ้านไว้ก่อนนะ เพราะว่าแบบชาวบ้านยังไม่แบบคุ้นชินกับ เอ่อ เตียงตรงนี้นะ เพราะว่ามีชาวบ้านบางตัวที่ยังไม่เซฟเตียงตรงนี้นะผม โอเค ปึ๊บ ประมาณนี้ อ่า โอเค ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อย เผื่อทุบรั้ว โอเค ตอนนี้ก็ทุบออกนะ อันนี้ผมต่อเสาขึ้นไปทำหลังคานะ มันก็เลยแบบไม่สวยนะ อ่ะ ทุบออกมาก็ถือว่าค่อนข้างสวยไหมก็ มันก็ไม่สวยมากหรอก เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในโหมดครีเอทีฟนะ มันอยู่ในโหมดสร้างสรรค์นะ ก็ใช้หินได้เท่านี้นะในการหามาสร้างบ้านนะ อ่ะ นี่ก็บ้านชาวบ้านหลังแรกนะ ที่สร้างขึ้นมานะครับผมนะ อ่า อันนี้ผมก็ติดรั้วไปก่อน เพราะว่าก็อย่างว่านั่นแหละนะผมคือว่าชาวบ้านบางคนเขายังไม่นอน save ที่เตียงตรงนี้นะ เออ โอเค ก็ประมาณนี้ก็แล้วสำหรับคลิปนี้นะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับผม